จงมีชีวิตในวันต่อวันอย่างธรรมดาเก็บเกี่ยวควายคว้าแค่เพียงที่ไว้แล้วใจไม่เจ็บช้ำและภูมิใจกับสิ่งที่ทำรวมทั้งจดจำแต่สิ่งที่ดีไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้เราอาจจะมีโอกาส อีกไหมขอให้เราเป็นหนึ่งคนเมื่อแกเชราที่มองขอฟ้าเมื่อสุริยกํากำลังจะตกพื้นแล้วไม่มีสิ่งใดติดอยู่ในใจที่เคยลงมลื่นทำได้เพียงแค่ยืนโบกมือให้กับความลังที่มันงดงาม ញញ៉ែប៉ុណ្ណឹង